สุดแซ่บคนแน่นร้าน อาหารอีสานตัวพ่อ เปิดสูตรปรุงอร่อยวันนี้ สุดแซ่บเมืองยศยโสธร ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ คุณผู้ชมครับตอนนี้มาอยู่ในร้านแล้วเจ้าของร้านนี่รุ่นใหม่รูปหล่อเลยน้องไทเกอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นรุ่นที่ไหนฮะ
รุ่นที่สองครับ
รุ่นที่สองครอบครัวเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนยโสธรเลยครับ
เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เรื่องอาหารอีสานสุดแซ่บเมืองยศก็หมายถึงเมือง
เมืองยโสธรครับ
ยโสธรนั่นเองนะฮะเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดประมาณ20กว่าปีแล้วครับพี่
20 กว่าปีแล้วคุณผู้ชมไว้ใจได้เลยที่ร้านมีเมนูกี่เมนูครับ
ประมาณ120ได้แล้วครับ
โอ้โหเยอะนะ120นะคุณผู้ชมแล้วเมนูที่แนะนำแบบมาแล้วต้องสั่งเลย
เป็นจะเป็นปลาช่อนน้ำตก ตำเส้นเล็กนมย่าง
แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งเมนูมาเปิดสูตรเรื่องอะไรฮะ
เป็นต้มยำปลาคังแล้วกันครับ
ต้มยำปลาคัง
ใช่
น่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูครับแล้วก็เปิดสูตรให้หมดเลยครับ
วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับต้มน้ำสต๊อกพร้อมกับใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศรอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาคังลงไปครับปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายพริกขี้หนูน้ำปลาน้ำมะนาวและขาดไม่ได้เลยนะครับผงปรุงรสรสหนึ่งรสไก่เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติทำให้รสชาติกลมกล่อมเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
บอกเลยครับจบที่เดียวเลยนะครับส้มตำยำลาบมาได้ที่นี่ที่ร้าน
ร้านสุดแซ่บเมืองยศนะครับเปิดที่ติวานนท์3นะครับเปิดตั้งแต่9โมงถึง3ทุ่มเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลยครับพี่
แวะมาได้เลยวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขาโกเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทาง Shopee Lazada และตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทุกจังหวัดเลยนะครับมอบให้1ชุดครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง